วันนี้ครับเบรกมาดูในเรื่องเบาๆกันบ้างฮะ มาดูแบบเสื้อเด็ดๆ สวยๆ ที่ถ้ามีจริงรับรองร้องว้าวร้องกรี๊ดกันแน่นอนฮะ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะพาไปดูแบบเสื้อแปลกๆฮะซึ่งเกิดมาจากจินตนาการของนักออกแบบครับผม Cycling Design ฮะ ได้รับแรงบันดาลใจจากการควบรวมนะฮะ ทีม EF Education First กับกลุ่มธุรกิจที่ทำเสื้อผ้าและอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดควบรวมกันเกิดเป็นเสื้อสุดแหวกแปลกแนวมากๆในการแข่งขันเจโรดิตาเลียเขาก็เลยลองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดจัดเอาแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดังๆต่างๆ มาผูกผนวกกับทีมจักรยานแล้วออกแบบเป็นเสื้อผ้าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่ชื่นชอบชุดไหน ใครที่ชื่นชอบหน้าตาแบบไหน ชุดไหนดูแล้วโดนใจหรือชุดไหนดูแล้วแปลกสุดๆ คอมเมนต์คุยกันไปเรื่อยๆฮะ วันนี้คลิปนี้สบายๆ ไม่มีผิดและไม่มีถูกแน่ๆนอนๆนะฮะ ชุดแรกครับผมกับชุดของแชมป์ของ Tour de France ปีปัจจุบันนี้เองฮะกับทีมนี้ครับผม UAE Team Emirates ครับผมจับมาผนวกกับ Jordan ฮะ Jordan ก็เป็นแบรนด์ของไมเคิล Jordan นี่เองนะฮะในแวดวงของบาสเกตบอลซึ่งก็คงไม่มีทางจะมาผนวกกับทีมจักรยานได้ก็จับออกมาเท่จริงๆฮะตัว A ที่กลายเป็น Jordan เนี่ยครับ ทีมต่อไปครับผมมาดูเสื้อทีมของ Lotto Soudal กันบ้างฮะที่จับมาบวกกับ Nike ฮะกับความสีสันสดใสของทีมนี้นะฮะทีมนี้เป็นทีมจากเบลเยียมนะฮะเสร็จแล้วก็พอผนวกกับ Nike เสร็จก็ออกมาเป็นฟอร์มประมาณนี้เองใครเป็นสาวก Nike ฮะลองบอกหน่อยครับว่าคิดยังไงกับเสื้อของ Lotto Soudal ที่ผนวกกับ Nike ครับ และทีมที่ 3 ครับผม อิสราเอล Startup Nation ฮะทีมสัญชาติอิสราเอลที่ผูกมากับ Louise Vitton ฮะแบรนด์กระเป๋าไฮโซไฮโซนะครับผมพอมาอยู่กับเสื้อของ Israel Startup Nation ก็แบบโอ้ว้าวเลยแต่จริงๆก็สวยดีนะสำหรับเสื้อของ Israel Startup Nation ที่บวกกับ Louise Vuitton นะฮะถ้าทำมาขายผมเชื่อว่าขายออกครับ ทีมต่อไปครับผม Bahrain McLaren ฮะที่งานนี้นะครับ Bahrain McLaren เอามาบวกกับ Hoof นะฮะเชื่อได้เลยว่า ถ้าเห็นเสื้อตัวนี้มาร์ค คาเวนดิชไม่ยอม retire ไม่ยอมเกษียณอายุปีนี้แน่นอนฮะอยู่ต่ออีกสักปีหนึ่งแล้วกันนะเพื่อที่จะได้ใส่เสื้อตัวนี้โดดเด่นดีครับผมและดูมีความ เป็นบาเรนแมคลาเรนเหมือนเดิมแต่ว่าก็มีความแฟชั่นมากขึ้นครับ Deceuninck Quick Step นะฮะเมื่อนำมารวบ ควบรวมกับ Stussy ครับผมออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่เองซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าในบรรดา list ทั้งหมดนี่เสื้อตัวนี้นี่เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดเลยนะฮะก็เลยไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เยอะครับแต่ก็เท่ดีไปอีกแบบครับ อันดับต่อไปตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่บอกก็รู้ฮะเขาคือ Trek Segafredo แต่ทายออกไหมครับว่าเขาควบรวมกับใครฮะเขาควบรวมกับ Supreme ครับผมลองกลายมาเป็นหน้าตาแบบนี้ซึ่งโดดเด่นนะฮะคือเดิมเสื้อ Trek Segafredo เนี่ยก็ค่อนข้างเด่นอยู่แล้วพอเปลี่ยนดีไซน์มาเป็นแบบนี้ยิ่งเด่นใหญ่เลยครับ และตัวนี้ฮะผมยกให้เป็นดวงใจของผมเลยฮะใน list ที่เอามาเพราะว่าสวยจริงเท่จริงและก็เรียบจริงฮะ Astana ครับผม Astana Pro Team ที่ไปควบกับแบรนด์กระเป๋าไฮโซอีกแล้วครับผม Balenciaga นะฮะที่แบบสาวๆชอบแบบโอ้โหต้องไปซื้อมาใบหนึ่งแพงแพงอะฮะนี่ฮะพอมาควบรวมกับ Astana แล้วเฮ้ยเสื้อตัวนี้นี่ใส่ได้เรื่อยๆเลยนะครับ และตัวต่อไปครับผมทีมใหญ่ที่ทรงพลังที่สุดของยุคนี้สัญชาติฮอลแลนด์ครับผมทีมจากดัชทีมนี้ฮะ กับทีมยัมโบวิสมาครับผมที่ไปควบรวมกับ Versace ฮะโอ้โห ถ้าเกิดรองลงมาจากอัสตานาผมก็ขอยกให้ตัวนี้แล้วกันเพราะว่าดูแล้วแบบโอ้โหเพรียวพราวเฟี้ยวฟ้าวกระดิ่งแมวมากๆฮะเมื่อเอา Versace มาบวกรวมกับชุดจักรยานแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทำออกมาน่าจะขายได้ต้องมีสาวกแนวแบบ โอ้โหคนชอบความเฟี้ยวฟ้าวเพรียวพราวฮะมาแน่นอนกับ Versace ครับ และทีมต่อไปครับผมสำหรับทีมใหญ่แห่งยุคอีกหนึ่งทีมซึ่งเป็นทีมที่มีแฟนๆตามเชียร์เยอะนะ Ineos Grenadier ฮะเมื่อเอาไปผนวกรวมเข้ากับ Daily Paper นะครับผมซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยโดนใจผมสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องถามฮะสำหรับแฟนๆ Ineos แฟนๆ Sky ทีมเดิมเห็นแล้วเป็นอย่างไรบ้างชอบไหมฮะกับชุดนี้ครับ ทีมต่อไปครับผมกับ NTT นะฮะทีม NTT เนี่ยเมื่อเอาไปควบรวมกับ Patagonia ปุ๊บก็ออกมาเป็นหน้าตาอย่างที่เห็น ต้องบอกตามตรงว่าโดยส่วนตัวผมนะผมเห็นแล้วผมนึกถึงเสื้อจักรยานในช่วง 90 เลยช่วงที่ผมเริ่มขี่จักรยานแรกๆเนี่ยเสื้อจักรยานโทนนี้มาเยอะมากนะฮะสีสันแล้วก็ลวดลายครับ และตามมาติดๆนะฮะกับ CCC ทีมครับผมเมื่อควบรวมผนวกกับกอล์ฟแวงจะเกิดเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่เองมีความสดใสป๊อปเฟี้ยวมากฮะใส่แล้วมีความลูกกวาดเลยทีเดียวคือดูแล้วไม่ได้แบบดุดันอ่ะแล้วก็ไม่ได้ดูแล้วเชยด้วยอ่ะก็มีความแบบสีสันสดใสครับผม ตัวนี้เป็นยกให้อีกหนึ่งตัวฮะถ้าเกิดคุณไม่ชอบอะไรที่เป็นลายพลอยๆเหมือนอย่างพวก Versace ที่เห็นมาก่อนหน้านี้ต้องมาดูเสื้อตัวนี้ครับผมกับ Groupama FDJ ฮะ เมื่อนำไปควบรวมกับ Tommy Hilfiger ครับผม หน้าตาออกมามีความเป็น modern แล้วก็สีสันจัดจ้านกระโดดกระเด้งออกมามากฮะสามารถใส่ปั่นได้ใครที่ชื่นชอบเสื้อที่แบบพอใส่แล้วแบบจะเด่นๆเวลาขี่อยู่ในกลุ่มเยอะๆผมว่าเสื้อตัวนี้ทำออกมาขายแล้วคุณต้องซื้อครับ AG2R La Mondiale นะฮะ AG2R La Mondiale ยอดทีมจากฝรั่งเศสครับผมที่เอาลองไปจินตนาการผนวกรวมกับ October's Very Own นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยออกมามีความน่ารักก็โดยเฉพาะเนี่ยฮะเจ้านกเขาแมวที่อยู่ตรงกลางพุงเลยเนี่ยเสื้อตัวนี้นี่ถ้าเกิดใครนี่ไม่ลีนนะครับผมแล้วก็มีแบบมีพุงเบียร์นี่ใส่ออกมาแล้วเนี่ยเจ้านกฮูกนกเขาแมวตัวนี้นี่จะเด่นมากเลยนะฮะ ถ้าถามว่าตัวไหนครับผมที่เปลี่ยนอย่างเยอะที่สุดต้องบอกเลยว่าชุดทีมนี้ฮะกับทีม Movistar ครับผมที่เมื่อเอาไปควบรวมกับ A Bathing Ape นะฮะซึ่งออกมานี่แทบจะไม่เหลือเค้าโครงอะไรของ Movistar เดิมเลยทีเดียวใครที่ชื่นชอบเสื้อเดิมของ Movistar อย่างผมชอบเสื้อเดิมของ Movistar ฮะเจอชุดนี้ก็จะแบบอึ้งๆนิดนึงแต่เฮ้ยดูไปดูมาอีกทีก็สวยดีไม่เลวนะครับ และคราวนี้ฮะเมื่อเอาไปรวมกับ Off-White นะครับทำให้ทีม Mitchelton Scott ครับผมมีเสื้อที่หน้าตาออกมาอย่างนี้ฮะ ต้องบอกว่าใครคุ้นชินกับสัญลักษณ์โลโก้ของ Off-White เนี่ยจะคุ้นชินกับไอ้ตรงกลางอะครับผมแต่บอกเลยว่าแบบออกมาแล้วแบบมันดื้อไปนิดนะสำหรับผมนะมันดูตรงตรงไปหน่อยแต่ก็นะตามแนว Off-White ก็คงจะต้องออกมาแบบนี้แหละครับใครที่รู้จักแบรนด์ตรงนี้ลองบอกผมหน่อยฮะว่าเห็นแบรนด์เห็นออกมาแบบนี้แล้วในฐานะที่รู้จักกับแบรนด์นี้รู้สึกยังไงกับมันบ้างครับ Sunweb ครับผมเอาไปบวกกับ Kappa ฮะผมบอกตรงๆเลยผมเห็นเสื้อตัวนี้ครั้งแรกแล้วผมอดขำไม่ได้จริงๆครับผมไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะฮะไม่ใช่ว่ามันดูทุเรศนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีความแบบตอนแรกก็จะมีความรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่เลยแต่พอดูอ๋อนี่ฮะไอ้ที่นั่งอยู่ข้างใน2ตัวนั่นน่ะนึกออกไหม สำหรับแบรนด์นี้มันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีลวดลายแบบนี้ฮะซึ่งเอามาจับใส่กับทีม Sunweb แล้วทำให้เสื้อนี้แทบจะไม่เปลี่ยนไปเลยเวลามองเผินๆนะครับ ถ้าปีเตอร์ซากันใส่เสื้อตัวนี้ผมเชื่อว่าขายดีครับผม Bora Hansgrohe ฮะเมื่อนำไปลองจินตนาการควบรวมกับพัตต้าครับผมออกมาหน้าตาแบบนี้ซึ่งสวยฮะดูดุดันดูมีความเป็นแมนดูเข้ากันมากๆกับปีเตอร์ซากันคือดูมีความร็อกด้วยแล้วก็มีความป๊อปป๊อปมีความขี้เล่นอยู่ในตัวครับ เสื้อทีมนี้เป็นเสื้อทีมหนึ่งที่ผมมักจะชอบเสื้อทีมนี้ทุกๆปีเวลาเปิดตัวมานะฮะเสื้อ Cofidis ครับผมทีนี้พอเอาไปรวมกับ Diamond Supply Co ฮะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ทิ้งความเป็น Cofidis มากนักยังดูและยังรู้สึกถึงความเป็น Cofidis อยู่เพียงแต่ว่ามีตรงกลางที่โผล่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นนั่นเองฮะ แบรนด์ต่อไปที่ถูกเอามาควบรวมกันฮะลองทายดูคือแบรนด์อะไรที่ถูกเอามารวมกับ Alpecin Fenix ครับผม มันคือแบรนด์ Puma ครับผมแบรนด์อุปกรณ์เครื่องแต่งกายอุปกรณ์กีฬาที่เป็นที่นิยมมากที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลกก็นอกจาก Nike ก็น่าจะ Puma นี่แหละฮะแล้วก็ Adidas นอกแต่ Adidas รอบนี้ไม่มีถ้าใครสังเกตที่แขนเสื้อดีๆก็จะเดาได้เลยครับว่านี่คือ Puma ครับ ตัวนี้ต้องใบ้ไหมครับว่าแบรนด์ที่ถูกเอามาผนวกกับ Arkea Samsic คือแบรนด์อะไรมันโหเดาง่ายมากเลยเห็นเจ้า ตัว C เจ้ากลมๆ2อันที่มาชนกันตรงกลางก็เดาออกแล้วครับถูกต้องฮะมันคือ Gucci นี่เองฮะแบรนด์แฟชั่นครับผมแบรนด์เนมแบรนด์ใหญ่ ที่คงจะไม่มีทางที่จะมาอยู่กับจักรยานได้ในโลกของความเป็นจริงนะฮะ แล้วถ้าเกิดจะเอาแบรนด์เนมมาเนี่ยไม่มีแบรนด์นี้คงไม่ได้ครับผมสำหรับกระเป๋าที่สาวๆชื่นชอบอีกหนึ่งยี่ห้อครับผมกับ Prada ครับผมที่คราวนี้ครับผมมาถูกจับผนวกรวมกับทีมวินนี่ซาปูครับผมวินนี่ซาปูบาโด KTM นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ถูกเอามาจิ้นแล้วก็รวมซึ่งบอกว่าจริงๆสวยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทำออกมานะแล้วก็ ลวดลายแบบนี้นะน่าจะมีสาวๆที่ซื้อใส่กันครับ และเมื่อพูดถึงสาวๆก็ขอปิดท้ายฮะกับเสื้อทีมหญิงแบบหญิงล้วนๆกับทีมนี้มีแต่ผู้หญิงนะฮะที่ก็คือเสื้อทีม Canyon SRAM ครับผมที่ถูกเอาไปรวมควบรวมจินตนาการกับ Vans ครับผมว่าออกมาจะเป็นหน้าตาเสื้อยังไงก็บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงสำหรับเสื้อของ Canyon SRAM ที่ควบกับ Vans ตัวนี้ผมว่าเอามาใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยสามารถใส่ปั่นจักรยานใส่ปั่นเสร็จปุ๊บจะไปขี่เสร็จแล้วจะต้องไปเดินซื้อของอะไรมันดูแล้วไม่ได้กระโดดเกินไปกับการเป็นเสื้อจักรยานฮะ อ่ะเป็นยังไงครับผมกับเรื่องราวเบาๆสมองฮะชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนบ้างคอมเมนต์คุยกันข้างล่างกันนะครับแล้วก็กระซิบเอาไว้ก่อนนะฮะว่าเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำเสื้อจักรยานของ Cycling Hub Thailand ออกมาขายนะครับรอดูแบบกันมีการทำแบบกันมาหลายรอบหลาย ช่วงที่จะปล่อยเสื้อเหลือเกินซึ่งพอมันผ่านพ้นแต่ละช่วงมาก็ไม่ได้ทำเสื้อสักทีรอบนี้ฮะได้เวลาทำเสื้อกันออกมาแล้วรายได้ที่ได้ขึ้นมานะฮะก็แน่นอนครับว่าอุดหนุนให้เราสามารถทำช่องต่อไปได้นี่เองก็จะทำทั้งเสื้อจักรยานแล้วก็เสื้อยืดเฝ้ารอเฝ้าติดตามกันแล้วก็ฝากอุดหนุนกันซะหน่อยนะครับผมเพื่อให้เราสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆแล้วก็ยังสามารถสร้างคอนเทนต์ที่มากกว่านี้ที่หลายๆคนเรียกร้องเข้ามาฮะอยากจะทำคอนเทนต์ที่ติดตามวงในให้ลึกกว่านี้ซึ่งมันต้องมีทุนประมาณหนึ่งเลยทีเดียว เอาละครับผมทั้งหมดทั้งสิ้นก็ขอร่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ฮะทั้งหมดก็ทำมาเพื่อให้ปั่นจักรยานอย่างสนุกสนานปลอดภัยง่ายๆเบาสมองฮะวันนี้ไม่มีเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสฝากแชร์ฝากบอกต่อฝาก Subscribe กดกระดิ่ง ฝาก Follow กันเอาไว้นะฮะใน Spotify ไม่มีนะครับตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นตอนที่ลงเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดลงไปใน Podcast ไม่มีรูปให้ดูก็ไม่มีประโยชน์ฮะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมวันนี้ก็ลำลาละไปปั่นจักรยานกันครับสวัสดีครับ